งานแถลงข่าวเปิดตัวเทศกาลไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Thai Festival พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สากล โดยมีผู้บริหารกระทรวงต่างประเทศ ผู้แทนจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ และหน่วยงานภาคี อาทิ กระทรวงวัฒนธรรม กรมประชาสัมพันธ์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานปยป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะร่วมบูรณาการจัดกิจกรรมเทศกาลไทยในต่างประเทศในปีนี้เข้าร่วมด้วย
เป็นความสำเร็จอันหนึ่งนะวันนี้วันเปิดงาน ที่ความสำเร็จในการเริ่มต้นของเราที่จะบอกว่าเราจะปรับภาพลักษณ์ ให้กับ Thai Festival ให้กับ เทศกาลไทยทั่วโลกนะครับเราไม่ได้เพิ่งเริ่มทำ แต่วันนี้เป็นการเริ่ม launch โฉมใหม่ของเทศกาลไทยหลังจากทำมากว่าเกือบเกือบสามสิบปีแล้วนะครับก็เป็นการนำคอนเซปต์ใหม่เข้ามาสู่ คำว่านิทรรศการไทยที่ simplistic ที่มีความ เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นในด้าน heritage ในด้าน roots ในด้าน ความเป็นไทย Thainess นะฮะในขณะเดียวกันมองไปในอนาคตว่าประเทศไทยจะมีจุดเด่นอะไรบนเวทีโลกครับโดยที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนั่งอยู่ในคณะเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการ Soft Power นะครับดังนั้นเนี่ย เราจึงได้เชิญคณะอนุกรรมการ Soft Power ทั้งทุกสาขาเนี่ยมาร่วมกับเราโดยปีนี้เป็นปีแรกอาจจะมาไม่ครบนะครับอาจจะมีบางสาขาคณะอนุกรรมการที่ยังไม่พร้อม แต่ที่แน่ๆมีเข้ามาร่วมแล้วประมาณห้าคณะอนุอนุกรรมการ Soft Power ที่เข้ามาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาอาหารเป็นต้นนะฮะ ภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ๆที่เราใส่เข้าไปใน ใน Thai Festival แต่ก่อน Thai Festival ไม่ไม่มีเรื่องหนังไม่มีเรื่อง ละครเรื่องอะไรพวกในคอนเทนต์นะตอนนี้ก็จะมี เพราะว่าเราได้บูรณาการกับคณะกรรมการ Soft Power แล้วคือถ้าคณะอนุกรรมการ Soft Power ได้รับคอนเซปต์แล้วว่า คอนเซปต์ของเราคือ Creative Economy นะฮะคือ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ดังนั้นถ้าถ้าอยู่ในข่ายของความความเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Pulse เนี่ย ก็พร้อมเลยครับที่จะเข้ามาอยู่เพียงแต่ว่าเราอยากปรับโฉมให้มันเป็นเรื่องของความสร้างสรรค์ เป็น Soft Power ที่ เป็นโฉมใหม่ของไทย Criteria มีมีรูปแบบที่เราขอให้สถานทูตสถานกงสุลใหญ่ สี่สิบห้า แห่งเนี่ยยึดถือนะครับเช่นว่าจัดในที่สาธารณะ แขกทั้งหมดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะจะต้องเป็นชาวต่างชาติ จะเป็น fan base กลุ่มใหม่ๆของไทย คนที่ กำลังคิดกำลังอยากจะมาเมืองไทย แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือไม่มา มามางาน festival แล้ว อันนี้จะตัดสินใจได้เลยว่าจะอยากมาเมืองไทย มาเที่ยวประเทศไทยเป็น fan base ใหม่ของเรา งานจะต้องมี traffic มีคนเข้าร่วม เยอะเยอะขึ้นเยอะนะฮะ จะต้อง หากเป็นไปได้เนี่ยจะต้องนำมาซึ่งการ เกิดดีลต่างๆ ทางการค้านะฮะอาจจะมีการตกลงซื้อขายลิขสิทธิ์หนัง จ้างโค้ชมวย ซื้อผลิตภัณฑ์อาหารไทยได้ต่อไปนะฮะ
ก็คืออยากให้ต่อยอดจาก
จะมีการต่อยอดจะไม่ใช่งานแล้วจบนะฮะแล้วก็เรากำลังมองว่าปีนี้เราจัด
งานนี้ไปอีก
สี่สิบห้า แห่งก็จริงใน สามสิบสอง ประเทศ ปีหน้าอาจจะเท่าตัว นะครับอาจจะเป็น หกสิบ กว่าแห่ง โลกทุก <coughs> ทุกทุกภูมิภาคทุกทวีปมีหมด อย่างเช่นคำว่า flagship หก ประเทศเนี่ยมันกระจายอยู่ในทุก ทุกทวีปนะครับในเอเชียเช่นปักกิ่ง <coughs> ฝรั่งเศสในยุโรป <coughs> สหรัฐ ดีซี เอเชียใต้ อินเดีย นิวเดลีนะครับ ริยาดอยู่ในตะวันออกกลาง ฮานอยที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นต้น กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นคนวัยกลางคนวัยทำงาน ผมยกตัวอย่างนะครับกลุ่มกลุ่มเป้าหมายเป้าหนึ่งเลยล่ะก็คือพวก Digital Nomad คนที่ทำงานในสายดิจิทัลทำงาน mobile ทำงาน remotely สามารถหิ้วแล็ปท็อปมาแล้วก็มาสร้างโปรแกรมมาเขียน งานที่นี่ได้นะครับ โดยเรา มั่นใจให้ความมั่นใจกับเขาว่า Ecosystem ของเราเช่นอินเทอร์เน็ต bandwidth ทั้งหลายของเราเนี่ย มันพร้อมนะครับ Wellness เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราอยากให้คน คนเข้ามาอยู่แล้วนะเรื่องเรื่องการรักษาโรคการต่างๆ แต่เราอยากได้ fan base กลุ่มใหม่ ที่ ต้องการเข้ามาโดยยังไม่เป็นโรค ยังไม่ได้เป็นอะไร อยากมา check up อยากมาเที่ยวด้วย check up ด้วย เขียนโปรแกรมไปด้วย enjoy อาหารไทยไปด้วย อาจจะเข้าแคมป์มวยไทยไปด้วยก็ได้ อันนั้นคือคือ creative way ที่เราอยากจะให้มาที่ประเทศไทย โดยที่งานมันจะกระจายตัวอยู่ในในทุกประเทศที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะ ตลอดทั้งปีเนี่ยดังนั้น <coughs> กรมสารนิเทศก็จะเป็นเหมือน back office เป็นเป็นผู้สนับสนุนอยู่ด้านหลัง ส่วนส่วนแถวหน้าที่จะออกไปดำเนินการจริงๆเนี่ยก็คือสถานทูตของเรานะครับ ที่เรามีอยู่ เก้าสิบ กว่าแห่งทั่วโลกเนี่ย ก็ท่านทูตต่างๆ ก็เริ่มติดต่อขอรับ กระสุนขอรับพวกพวก materials จอ backdrop mascot มาแล้วว่าอ่ะมีอะไรให้เขาเอาไปใช้บ้าง งานหนักก็จะตกอยู่กับสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ครับครับ คือเรื่อง Thai Festival เนี่ยมันเป็นเรื่องการทูตสาธารณะแล้วนะครับ ผสมกับการทูตวัฒนธรรม ดังนั้นผมคิดว่าคนไทยทุกท่านเนี่ย พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยเป็น หนึ่งใน ambassadors ของเราเป็นหนึ่งใน ทูตสันถวไมตรีของเรา ผมก็อยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ หรือถ้าท่านอยู่ในประเทศนั้นก็แวะเวียนไปเพราะท่านเป็นเจ้าของงาน คนไทยทุกคนเป็นเจ้าของงานนี้นะครับ แล้วเราก็อยากจะ welcome อยากจะต้อนรับคน fan base ใหม่ๆของเราให้มาที่เมืองไทย ถึงเวลาแล้วที่เรากำลังจะ present ตัวเองในประเทศไทยแบบใหม่นะครับ
พัฒนาให้ดีขึ้น
ผ่าน ผ่าน Thai Festival ที่เรียกได้ว่า Creative Pulse นะครับ